ราชินีแม่มดเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วนะครับทุกคน ได้เวลาเฉิดฉายสำหรับแอสตา combo กับราชินีแม่มดสักที จะโหดจะสุดแค่ไหน เดี๋ยวไปดูครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนนะครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่เกม
ก็สวัสดี
Black Clover Mobile ใน ไอ ดี ของน้องต้นวง Username เหมือนเดิมนะครับทุกคนนะก่อนไปรับชมคลิปต่อทุกคนผมขอฝากร้านเติมเกมที่เป็นโนหนึ่งนะตอนนี้ก่อนนะครับทุกคนนะ ไม่ว่าจะเติมเกม Black Clover อาร์ วี หรือ One Punch Man นะครับผมนะ Richman Shop ครับผมนะโนหนึ่งเรื่องการเติมเกมนะทุกคนนะ เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Richman Shop ครับผมโปรโมชั่นมากมาย ไปดูกันเลยไป
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้มยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมผ่านเว็บในแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด หรือจะเติมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเติมไวต้อง Richman Shop
โอเคครับทุกคนนะเป็นประมาณนี้สำหรับ Richman Shop ทุกคนนะซึ่งวันนี้ผมจะพาไปรีวิวเจ้าแม่มดนะหรือราชินีแม่มดที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะในดีของน้องต้นนะครับทุกคนนะอ่ะก่อนอื่นผมขอประชาสัมพันธ์ในกิวก่อนทุกคนนะตอนนี้ผมมีกิวอยู่แล้วตั้งนานแล้วนะแต่เพิ่งได้น้องต้นมาเสริมในกิวเรานะครับผมเพราะว่าน้องต้นเพิ่งโดนเตะออกจากกิวหงิดนะครับทุกคนนะใครยังไม่ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับทุกคนนะก็ตอนนี้กิวของเราชื่อกิวเป็นภาษาญี่ปุ่นนะทุกคนนะสำหรับใครอยากเข้ากิวของเราสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คอมใต้คลิปนี้ได้นะทุกคนนะว่าอยากเข้ากิวมาเล่นด้วยกันนะซึ่งตอนนี้ก็จะคัดคนเล่นกิวแบบจริงจังนะครับทุกคนนะเดี๋ยวจะสร้างกลุ่มกิวให้นะถ้าแบบว่าคนเต็มหรือคนแบบว่าขยันเล่นกันจริงๆนะครับทุกคนนะสำหรับในกิวนะมา ไปดูกันที่เจ้าแม่มดนะครับทุกคนนะราชินีแม่มดผมพาไปดูก่อนคือเนี่ยโอ้โหห้าดาวทุกตัวอย่างเงี้ยไอดีน้องต้นนะราชินีแม่มดก็คือน้องต้นจัดเป็นห้าดาวครับผมนะแล้วก็การ์ดสามดาวครับผมคือโคตรตึงนะทุกคนนะสำหรับตัวราชินีแม่มดนะน้องต้นก็จัดประมาณนี้ทุกคนส่วนอุปกรณ์ก็จะใส่เป็นเซต speed นะครับผมหนึ่งอันนะครับทุกคนนะแล้วก็เป็นอีกเซตหนึ่งเดี๋ยวผมขอดูนะอีกเซตหนึ่งก็น่าจะเป็นเซต def ครับผมแล้วก็ตรงนี้เป็นเซต เอช พี ครับทุกคนนะ status ก็จะเป็น เอช พี หนึ่งแสนครับผมนะ เอ็ม เอ ที เค หมื่นห้าพัน ผม def หกพันครับผมแล้วก็ critical ยี่สิบเอ็ดครับผม damage cri ห้าสิบเก้าครับผมและ cri rate แปดจุดแปดจุดแปดเอ้ย แปดจุดห้าผมนะและ speed หนึ่งร้อยสี่นะสำหรับแม่มดนะครับของน้องต้นนะ มาดูกันที่ skill ของมันทุกคนนะ skill ที่หนึ่งครับผมนะจะให้ผลเลือดไหลกับศัตรูสร้างความเสียหายต่อเนื่องสอง turn นะครับทุกคนนะแล้วก็ให้ผลฟื้นฟูพลังชีวิตเทียบเท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของตัวเองและพันธมิตร Defender นะครับทุกคนนะเน้นว่า Defender นะ ส่วน skill ที่ สอง ทุกคนนะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างความเสียหายต่อเนื่องคือติดพิษหรือเลือดไหลและเผาไหม้กับศัตรูเป็นเวลา สอง turn นะครับผมแล้วก็ให้ผล debuff ลดการฟื้นฟูพลังชีวิตที่ได้รับ เลเวลสี่ทุกคนกับศัตรูเป็นเวลาสอง turn เหมือนกันนะครับทุกคนนะส่วน ultimate skill ครับผม ultimate skill ก็คือให้ผลเลือดไหลกับศัตรูสร้างความเสียหายต่อเนื่องเป็นเวลาสาม turn แล้วก็ให้ผลดูดเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับพันธมิตรเป็นเวลาสอง turn ครับผมนะแล้วก็กำหนดให้พันธมิตรหนึ่งตัวที่มีค่าป้องกันสูงสุด จะมีจะเหมือนลดเขาเรียกว่าลดเกรดให้ลดเกรดอะทุกคนนะลดเลือดก็คือใครที่มีค่า def สูงสุดในทีมก็จะโดนลดเลือดเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะสำหรับคนในทีมนะทุกคนนะซึ่งมันจะสามารถ combo กับแอสตาได้เพราะว่าแอนตาแอสตาเนี่ยทุกคนนะมันจะเก่งก็ต่อเมื่อมันติด anti เวทมนต์นะคือลดเลือดมันต้องต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะหรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือมันจะติด anti เวทมนต์นะคือมันจะเก่งมากๆทุกคนมันจะปั่นแรงมากๆนะอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปทุกคนไปรีวิวสองทีมนะอ่ะไปดูที่การ์ดก่อนแล้วกัน ไปดูที่การ์ดก่อนแล้วกันทุกคนว่าการ์ดมันทำอะไรได้บ้างนะ เออการ์ดก็จะเป็นแบบนึงนะครับผมขอดู skill การ์ดไง เสริมแกร่ง อ่ะการ์ดนะทุกคนนะมันบอกว่าเมื่อรับความเสียหายจากศัตรูที่ได้รับความเสียหายต่อเนื่องเลือดไหลอยู่มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ buff พลังเพิ่มป้องกัน เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้กับพันธมิตรเป็นเวลาสอง turn โดยไม่ทับซ้อนกันนะครับทุกคนนะแล้วก็เลเวลสองก็เป็นอัตราเปิดใช้งานพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลเวลสามก็บวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลเวลสี่ก็เพิ่มไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนะสำหรับการ์ดแม่มดนะซึ่งแม่มดก็ศูนย์ดาวอากาศหนึ่งอันก็พอสมควรเลยนะครับทุกคนนะมาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเล่นทีมแดงล้วนกับทีมที่เป็น meta ตอนนี้นะทีม meta ตอนนี้ก็จะเอามากันพวก combo เขาเรียกว่า combo รถแห่ผมเรียก combo รถแห่ได้ปะ combo โถม damage แล้วกันที่ว่า combo แม่มดคู่แอตตา combo โถม damage ที่แบบว่าจะจัดชุดเดียวตายนะอาจจะพาเล่นสองทีมนะ เดี๋ยวขอ test ทีมแรกกับอืมขอ test ทีมแรกกับผมก่อนแล้วกันอ่ะขอ test ทีมแรกกับผมก่อนนะทีมแดงล้วนขอเอาไป test กับผมก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนแล้วว่าผมอยู่ไหนเอ่ยผมอยู่ไหนเอ่ยเต๋าเชเต๋าเช เต๋าเชขอ test กับผมนะทีมแดงล้วนนะครับทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวขอเซตทีมแดงล้วนผมอ่ะทีมแดงล้วนผมจะเป็นยูโน่ครับผมแล้วก็ชามี่ครับผมแล้วก็แม่มดนะครับทุกคนแล้วก็แอสตานะอาจจะเซตเป็นทีมแดงล้วนเจอกับผมหน่อยแล้วกันนะผมลืมจัดเอาโดเอลออกนะแต่ไม่เป็นไรทุกคนเอาประมาณนี้นะ มาผมทีมแดงล้วนครับทุกคนมาดูกันยูโน่ก็ ulti ไปก่อนแล้วผมนะเราจะใบผมจะใบไอ้เจ้าจูเลียสเลยนะใบถาวรไปแล้วทุกคนนะใบจูเลียสไปก่อนนะผมโอเคแล้วก็ติดโยยูไปทุกคนนะแล้วชาลอตก็เปิด auto ครับผมนะ buff กันไปทุกคนแล้วชามี่ ulti ไปนะครับผมใส่เจ้าจูเลียสเลยทุกคนนะบึ๊บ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 โอเค แล้วก็อันนี้แอสไม่ใช่แอสตาผมแม่มด ulti เลยทุกคนนะ ulti ไป บึ๊บโอเคเห็นไหมทุกคนแล้วผมขอเสริมนิดนึงสำหรับ passive ของแม่มดนะมันจะให้อมตะ ถ้าถ้าเป็นทีมแดงโล้นเนี่ยมันจะให้อมตะทุกคนนะหนึ่ง turn เอ้ยหนึ่งครั้งให้อมตะหนึ่งครั้งกับสาย defender นะซึ่งเหมาะกับแอสตามากแอสตาเราจะได้อมตะหนึ่งครั้งนะทุกคนนะ สำหรับสำหรับทีมแดงล้วนนะนี่ผมต้องแจ้งก่อนนะทุกคนนะอ่ะแอสตาปั่นเลยทุกคนนะทีมแดงล้วนบึบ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 เรียบร้อยเห็นไหม อันนี้คือทีมแบบโถมทุกคนคือทีมแบบโถมมากๆนะในการเจอทีมแบบว่าทีมทั่วไปอะทีมที่ไม่ตึงมากทุกคนนะอันนี้คือทีมโถมแบบโถมสุดๆเลยนะอ่ะประมาณนี้ทุกคนนะทีมโถมสุดๆเดี๋ยวผมพาไปเจอ ทีม meta แล้วกันนะเดี๋ยวผมพาไปเล่นทีม meta เอาใครดีเพื่อนทีม meta ผมให้ คุณเจมนะคุณเจมคือคุณที่เล่น ไอ ดี ให้ลุงยุทธ Channel แล้วผมนะจัดตัวทีมแดงโลนไปแล้วนะตามจริงอ่ะคุณเจมก็ใช้เป็นทีม meta เนี่ยแต่ผมขอให้เขาจัดทีมแดงโลนไว้นะเพื่อผมจะลองทีม meta กับทีมแดงโลนนะทุกคนนะทีม meta ก็จะใช้เป็น นี่ครับผมนะใช้เป็นชาร์ลอตนะครับทุกคนนะแล้วก็เป็นจูเลียตแน่นอนนะทุกคนนะเพราะจูเลียต rank ไทยก็คือ โอ พี นะสำหรับจูเลียต rank ไทยนะทุกคนนะแล้วก็เป็นวิลเลียมครับผมผมหาวิลเลียมมัน วิลเลียมอยู่ไหนอีกตัวหนึ่งวิลเลียมผมโอเควิลเลียมมาตรงนี้ดีกว่าแล้วก็เอาชาร์ลอต ไปอย่างนี้ทุกคนนะอ่ะนี่คือทีม meta นะอันนี้คือทีม meta จริงๆกันทุกคนนะที่เขาเล่นกันใน rank เลยนะครับผมนะไปดูกันทุกคนนะเจอกับทีมแดงล้วน ฟึบเริ่มการต่อสู้แล้วทุกคนนะเจอกับทีมแดงล้วนไปก่อนก็คือผมจะ buff ถึกก่อนเลยนะทุกคนนะผมจะ buff คือถ้าเราจะเล่นยื้อเราก็สามารถ buff ถึกได้เลยหรือถ้าเราจะฆ่าตัวใดตัวหนึ่งเราก็ใช้ประสานเลยทุกคนนะแต่ผมจะฆ่าตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะก็คือตัดแม่มดของเขาไปก่อนเลยทุกคนนะใช้ประสานกับจูเลียสก่อนเลยเนี่ยเก็บแม่มดก็คือจบแล้วทุกคนแอสตาไม่มีแม่มดก็คือจบละตอนนี้นะและชาร์ลอตก็ buff ไปทุกคนนะอ่ะชาร์ลอตก็ buff ไปคือทีมนี้ไม่จำเป็นต้องมีแอสตาก็ได้นะผมบอกเลยว่าคือแค่จูเลียสแบกคือพอแล้วทุกคนนะสำหรับทีมนี้นะแต่สมมุติถ้าเราจะทำการยื้อเราก็สามารถให้วิลเลียม ulti ไปก่อนก็ได้นะครับทุกคนนะแอสตาตรงนี้ก็ปาดไปทุกคนนะปาดใส่เจ้าชามี่ไปเลยแล้วกันเพราะทีมนั้นจะเหลือตัว damage แค่ชามี่ครับทุกคนนะอ่ะชามี่ติด ไปแล้วเขาปาดคิวมาใส่จูเลียสเหมือนกันครับผม แล้วจังหวะนี้เราก็ตีไปใส่แอตตาโอเคเนี่ยค่อยๆปาดกันไปทุกคนนะใส่แอตตา อันนี้ก็ตีไปทุกคนนะติดไหมโอเคติดต้นไม้ไปครับผม ช็อตนี้แล้วจูไม่ใช่จูเลียสผมชาลอต buff ไป buff ไปทุกคนนะ buff ให้จูเลียสไปครับทุกคนนะ แล้วจังหวะนี้โอ้โหยูโน่ skill มาครับผมแล้วก็ชามี่ skill มาครับผมเขาจะเหลือแค่ชามี่ทุกคนนะที่เป็นตัว damage นะอันนี้เราเก็บไปครับผมค่อยๆค่อยๆต่อแอตตาไปนะทุกคนนะสำหรับทีมนะแอตตาเราก็ปั่นไปบ้างทุกคนบึ๊บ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 ไม่เท่าไหร่ฮะเก็บชามี่ไปได้ครับผม อ่าจังหวะนี้เราก็ใส่ต้นไม้ใส่ติดไหมโอ้โหไม่ติดทุกคนไม่ติดแล้วรอบนี้ไม่ติดนะ โอเคตีไปครับผม จังหวะนี้ตีไปเดี๋ยวเราค่อยๆต่อไปทุกคนนะสำหรับเจ้าแอสตานะเดี๋ยวก็ตายทุกคนนะอันนี้เรา buff ถึกไปเลยแล้วกันผมจะ buff ถึกหรือ buff ประสานนี่เลยนะถ้าเราจะเก็บเจ้าแอสตาแล้วก็ buff ประสานไปก็ได้นะทุกคนนะเรียบร้อยเห็นไหมแค่นี้จบ ผมบอกเลยว่าจบแล้วก็นี่เก็บงาน สำหรับจูเลียสเก็บงานใส่เรียบร้อยครับทุกคนนะประมาณนี้
Impressive efforts, everyone.
เออสำหรับทีม meta นะตอนนี้นะผมต้องแจ้งนะว่านี้คือ meta จริงๆนะ ประมาณนี้นะทุกคนนะสำหรับการรีวิวแม่มดนะตามจริงรีวิวแม่มดก็ ไม่ได้รีวิวอะไรเยอะๆนะสำหรับแม่มดนะก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนะอ่ะผมขอพาไปดูของใน ไอ ดี น้องต้นหน่อยแล้วกันว่าของใน ไอ ดี มีประมาณไหนนะทุกคนนะเผื่อใครอยากดูนะผมนะประมาณนี้โอ้โหดูการ์ดทุกคน ดูการ์ดกันไปนี่อุปกรณ์ก็ประมาณนี้ครับผมอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะทุกคนนะชิ้นส่วนจอมเวทก็ประมาณนี้ครับทุกคนนะไม่เยอะมากครับผมส่วนวัตถุดิบก็ประมาณนี้ครับผมนะทุกคนดูดูกันไป วัตถุดิบแล้วก็ไอเทมใช้งานก็มีประมาณนี้ครับผมไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ครับทุกคนนะส่วนอื่นๆก็ประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับ ไอ ดี ของน้องต้นวง username นะครับผม ก็เหมือนเดิมทุกคนใครอยากมาอยู่หน่วยเดียวกับเราหรืออยากมาเล่นด้วยกันก็สามารถคอมเมนต์ชื่อไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนนะและคลิปหน้าอยากให้ผมมาทำอะไรเกี่ยวกับเกม Black Clover ก็สามารถคอมเมนต์มากันได้นะครับทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ